สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ช่วยดูฟาร์มรักพาทุกท่านมาเยี่ยมชมต้นยางนาที่มีการปลูกอยู่ พื้นที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ ซึ่งตรงพื้นที่ตรงจุดนี้จะมีการปลูกต้นยางนาอยู่สองจุด ก็จะมีจุดที่หนึ่งก็คือตรงนี้ ต้นยางนาที่ปลูก ตรงนี้จะเป็นการปลูก เป็นแถวเรียงหนึ่ง ตามคันดินซึ่ง เป็นคันดินที่ยกขึ้นจากการขุดร่องน้ำขึ้นมา ระยะ ของการปลูกต้นยางนา แถวนี้จะอยู่ที่ความห่าง ราวๆ แปดถึงสิบ เมตรได้ แล้วก็จะมีการปลูกต้นยางนาชนิดเดียวไม่มีไม้ชนิดอื่นๆปลูกแทรก ระยะช่วงเวลาของการปลูกต้นยางนาจะอยู่ที่ราวๆ ห้า ปี ได้ บางต้นก็จะมีลำต้นค่อนข้างสูงบางต้นก็ กำลังเจริญเติบโต ความสูงของลำต้นโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สี่ถึงห้า เมตรได้ ถ้าทุกท่านสังเกตเห็นจะพบว่าพื้นที่ตรงจุดนี้จะมีน้ำท่วมขัง ตลอดปีแต่ว่าน้ำจะ ไม่ขึ้นสูงถึงคันดินตรงจุดที่มีการปลูกต้นยางนาโดยธรรมชาติแล้วต้นยางนาหรือต้นตะเคียนทองเนี่ยจะชอบพื้นที่ที่มีน้ำชุ่มชื้นแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีการปลูกต้นยางนาและก็ต้นตะเคียนทอง ขอบขอบ ริมน้ำหรือขอบขอบร่องน้ำเนี่ยจะทำให้ต้นไม้สองชนิดนี้เติบโตเจริญเติบโตดีมาก การปลูกต้นยางนาตรงจุดนี้จะสังเกตว่ามี การปลูกห่างจากขอบรั้วอยู่ที่ราวๆประมาณ เมตรกว่าๆก็ ใครก็ตามที่อยากจะปลูกต้นยางนาตามเขต ริมรั้วหรือเขตใกล้ๆเขตแดนของคนอื่นจะต้อง วางแผนให้ดีเนื่องจากว่าต้นยางนาเนี่ยเมื่ออายุการเจริญเติบโตสูงขึ้นกิ่งก้านสาขาเนี่ยจะขยายไปค่อนข้างไกลเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ก็อาจจะ มีการปลูกต้นยางนาเว้นระยะห่างจากเขตแดนของคนอื่นราวๆ หกถึงแปด เมตรได้เพื่อป้องกันการทะเลาะวิวาทหรือการ มีปัญหากับ พื้นที่ของคนอื่น แต่ว่าพื้นที่ตรงจุดนี้ เป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยทั้งหมดเพราะฉะนั้น เมื่อมีการปลูกต้นยางนาตามเขตแดน ใกล้ๆกับเขต รั้วคาวบอยเนี่ยเมื่อต้นไม้เจริญเติบโตขึ้นก็ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็เป็นแถวเรียงหนึ่ง จะสวยงามมากในอนาคต เพราะว่าจะสอดรับกับ ธรรมชาติ และก็วิวทิวทัศน์ซึ่ง มีความสวยงามอยู่แล้ว สำหรับข้อดีของการปลูกต้นยางนาเป็นแถวเรียงหนึ่งแบบนี้ก็คือว่าในอนาคตเมื่อต้นไม้เหล่านี้เจริญเติบโตแล้วจะสวยงามมาก แต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับ คนที่มีพื้นที่น้อย เนื่องจากว่าการปลูกห่างเนี่ย ก็จำเป็นต้องใช้พื้นที่จำนวนมาก แต่อย่างไรก็ตามการปลูกต้นยางนาหรือไม้ชนิดอื่นๆ ก็ อาจจะต้องมีการปรับและก็ประยุกต์ให้เหมาะสมกับเชิงพื้นที่ เพราะว่าพื้นที่ของแต่ละพื้นนั้นแตกต่างกัน สำหรับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่งมีการปลูกต้นยางนา แต่ว่าลักษณะของการปลูกต้นยางนานั้นจะมีความแตกต่างจากจุดแรก จุดแรกจะเป็นการปลูก ต้นยางนาเป็นแถวเรียงหนึ่งตามบริบทของพื้นที่ก็คือการยกคันดิน ขึ้นสูงให้พ้นจากร่องน้ำแล้วก็มีการปลูกต้นยางนาเป็นแถวเรียงหนึ่งระยะความห่างอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ เมตร แต่ว่าตรงจุดนี้จะเป็นการปลูกต้นยางนาซึ่งมีการจำกัด โซนเอาไว้ว่าเป็นไม้ยืนต้น ซึ่งการปลูกต้นยางนาตรงจุดนี้ก็จะมีการปลูกร่วมกับพืชอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกล้วยแล้วก็ พืชที่มีรากซึ่งระยะเวลาของการปลูกต้นยางนา ตรงพื้นที่บริเวณแห่งนี้ก็อายุไล่เลี่ยกับจุดแรกก็คือราวๆห้าปี แต่ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าลำต้นและก็การเจริญเติบโตของต้นยางนา ตรงพื้นที่ตรงจุดนี้จะมีความสูง แล้วก็ลำต้นอวบมากกว่าตรงจุดแรก อาจเป็นไปได้ว่าต้นยางนาที่ปลูก ตรงพื้นที่บริเวณแห่งนี้ปลูกค่อนข้าง ชิด เมื่อเปรียบเทียบกับจุดแรกก็เลยทำให้มีการเจริญเติบโตแข่งขันกัน เพื่อที่จะแย่งกันขึ้นรับแสง และที่สำคัญที่สุดการปลูกต้นยางนาตรงจุดนี้ ทุกท่านจะพบว่า มีใบยางนาที่ร่วงลงมาค่อนข้างที่จะมากพอสมควร และที่สำคัญที่สุดก็คือในช่วงฤดูฝนเนี่ย แถวนี้จะมีเห็ดขึ้นแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็ดปลวก และก็ เห็ดละงอกจะเริ่มงอกขึ้นมา สอบถามคนที่ดูแล พื้นที่ตรงจุดนี้ และก็ทราบข้อมูลว่าในในทุกๆปีเนี่ยทุกคนก็จะมาเก็บเห็ด แล้วก็นำเห็ดไปรับประทานทุกๆปีเนื่องจากว่าจะมีเห็ด งอกขึ้นมาแล้ว ช่วงเห็ด งอกเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ ใกล้ๆฤดูฝนแล้วก็ เข้าสู่ฤดูฝนจะมีเห็ดงอกสาเหตุที่เห็ดงอกเนี่ย ก็อาจเกิดมาจากการ ที่มีใบไม้ของต้นยางนานั้นร่วงลงมาทับถม แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุผสมผสานทำให้เกิดเห็ดเพราะนั้นเนี่ยการปลูกต้นยางนาในจุดแรก กับจุดตรงนี้สิ่งที่เราเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือว่าการปลูกต้นยางนาตรงจุดแรกระยะเวลาห้าปีได้ความสวยงามแต่ว่ายังไม่มีเห็ดแต่ว่าตรงจุดนี้มีเห็ดแล้วแล้วก็การเจริญเติบโตก็ดีกว่า ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ